พี่เห็นเราใน ไอ จี เห็นเราในโซเชียลแล้วเนี่ยคือเท่าที่รู้มาเนี่ยคือเราถือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไอดอลของกลุ่มวินเทจเลยนะ สาวๆหลายคนเนี่ยคือเอาชอบลุคแฟชั่นอย่างคุณเลย ชอบลุคอย่างคุณเลย คุณอยู่ในวงการวินเทจนี่มานานยัง
เคยฟังเรื่องหนึ่งเขาไปซื้อเสื้อผ้ามือสองที่โรงเกลือ แล้วก็เหมือนกับประมาณว่าเขาซื้อเสื้อผ้ากลับมาบ้านแล้วเหมือนมีวิญญาณตามมาเขาเลยคิดว่าวิญญาณตาม เพราะว่าลายแรกที่ยุ้ยสักอะจริงๆข้างหลังยุ้ยมันเป็นงาน new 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 school ค่ะลายแรก
เอออยู่ดีจะมาแก้ผ้าโชว์ข้างหลังก็คงไม่ได้ละดูจากเสื้อผ้าแล้วเนี่ยนะขึ้นรูปแล้วกัน สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ปอ
โอ้โห โคตรเท่เลยเราอะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
น้องยุ้ยนะ
ใช่ค่ะยุ้ยค่ะ
เอ๊ะน้องยุ้ยข้างล่างนี่คือยังไงอะเป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์เหรอ
ใช่ค่ะข้างล่างเป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ชั้นสองจะมีร้านขายเสื้อผ้าวินเทจค่ะ
เออ อ๋อคือร้าน Usage เนี่ยที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะ
ใช่ค่ะร้านยูเซสโตร์ใช่แล้ว
โอเคอ่ะไปไป แล้วอยู่ดีเรามาชอบสไตล์วินเทจได้ไงอ่ะ
สไตล์วินเทจอะยุ้ยอะเริ่มศึกษาตั้งแต่ตอนอายุยังประมาณสิบแปดปีแล้วเรารู้สึกว่าเราหลงใหลในความเก่าความย้อนยุค
เออ เออ
ทั้งเสื้อผ้าทั้งรถทั้ง ของเก่าทุกอย่างอะค่ะ
คือชอบหมดเลย
ใช่ชอบหมดเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวมานั่งคุยกันในร้านแล้วกันยุ้ยเห็นคนแนวแนวนี่เขามักจะมี เอ เค เอ ยุ้ยมีไหม
ไม่มี เอ เค เอ ค่ะพี่ปอแต่ว่าอ่าเพื่อนๆในโซเชียลส่วนใหญ่จะเรียกยุ้ยว่าจุ๋ม
เดี๋ยว ยุ้ยแล้วอยู่ดีคนไปเรียกว่าจุ๋มได้ไงอ่ะ
<laughs> ว่าแต่ก่อนยุ้ยอะใช้อ่าชื่อ Facebook ว่าจุ๋มด็อกเลสเพราะแต่ก่อนเอ่อยุ้ยถัก
เออ
dreadlock ก็เลยเอาด็อกเลสมาเป็นคำผวนของคำว่าเดด
อ๋อ Dog Red ไอหมาแดงเนี่ยแหละ Dog Red Dead Lock โอเคอ่ะโอเคแล้วแล้วจุ๋มมาได้ไงแล้วจากยุ้ยเป็นจุ๋มได้ไงอ่ะ
ใช่อะ ใช่ใช่ จุ๋มมันเป็นอ่าหนูอะมีแก๊งเพื่อนอยู่แก๊งหนึ่ง
เออ
แล้วก็ตั้งชื่อกันเพื่อที่จะอ่าเรียกเพิ่มความสนิทกันมากกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยหนูจะชื่อจุ๋มเพื่อนอีกคนหนึ่งจะชื่อจิ๋ม <laughs> ใช่
จิ๋ม เหี้ย
ใช่ มันเป็นอย่างนั้นค่ะก็เลยแบบหนูก็เลยเออชื่อจุ๋มก็ก็โอเคแบบมันดูแบบบ้านๆดีก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อ
เออ อ๋อแต่ตอนนี้คนจะเรียกว่า
Facebook ตอน จุ๋มอยู่ดี
อ๋อก็เรียกว่าจุ๋ม
<laughs> ใช่ค่ะบางคนถึงจะเรียกยุ้ยถ้าแบบสนิทจริงๆรู้ว่าเราอะชื่อจริงๆชื่อยุ้ยถึงจะเรียกยุ้ย
อ๋ออ่ะเข้าใจ
ใช่
คืออย่างที่พี่บอกไปอ่ะพี่เห็นเราใน ไอ จี เห็นเราในโซเชียลแล้วเนี่ยคือเท่าที่รู้มาเนี่ยคือเราถือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไอดอลของกลุ่มวินเทจเลยนะ สาวๆหลายคนเนี่ยคือเอาชอบลุคแฟชั่นอย่างคุณเลยชอบลุคอย่างคุณเลย
ค่ะ
คุณ อยู่ในวงการวินเทจนี่มานานยัง
ถ้าเริ่มต้นจากการเอ่อชอบวินเทจคือตั้งแต่ตอนประมาณอายุสิบแปดค่ะประมาณสิบสิบกว่าปีได้
เออ สิบกว่าปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
คือสิบกว่าปีที่แล้วคือคุณวินเทจมาโดยตลอดเลยคือเป็นยุคแรกๆตั้งแต่เทรนด์วินเทจเข้ามาเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเริ่มเริ่มจากการแต่งตัวก่อน
เออ
ใช่ พอหลังจากอ่าเริ่มได้เสพเกี่ยวกับวินเทจมากขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
จากการแต่งตัวหนูก็เริ่มรู้สึกว่ารอยสักเป็นอีก option หนึ่งในร่างกายที่มันเสริม
เออ
character เราให้ชัดเจนขึ้น
ฟังจากสำเนียงแล้วไม่ใช่คนกรุงเทพใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
จังหวัดอะไรจ๊ะ
ราชบุรีค่ะพี่
ลาดลีเนาะคนลาดลี
ใช่ค่ะสาวเสียงเหน่อค่ะ
สาวเสียงเหน่อตอนที่อยู่ลาดลีอ่ะอยู่ดีอ่ะเรามาเสพแฟชั่นวินเทจได้ยังไงและอะไรที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเออกูชอบวินเทจว่ะ
<laughs> คือจริงๆตอนที่อยู่อยู่ราราราชบุรีอะยังยังไม่ได้เริ่มค่ะมาเริ่มตอนเริ่มเรียนมหาลัยปีหนึ่งเพราะว่าเราเริ่มเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในกรุงเทพแล้วแฟชั่น
เออ อ๋อตอนนั้นย้ายมาอยู่กรุงเทพแล้วเออเออเออ
ใช่ค่ะแฟชั่นมันหลากหลายมากขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าเราอ่ะ อ่าไปตรงใจกับสไตล์วินเทจที่สุด
เพราะ
เพราะว่าพวกเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นสิ่งที่หายากนะพี่สำหรับคำว่าวินเทจอ่ะ
อืม โอเค
ใช่แล้วก็เราเราอยากจะมีสไตล์ที่แตกต่างจากคนอื่นซึ่งเสื้อผ้าเราอ่ะไม่สามารถหาซื้อในห้าง
อ่า
ได้ใช่บางชิ้นต้องหายากมาก
โอเคสรุปก็คือนอกจากสไตล์วินเทจที่คุณชอบมีความรู้สึกว่ามันเหมาะตัวคุณแล้วเนี่ยเสน่ห์ของมันอีกอย่างนึงก็คือการที่เป็นเสื้อผ้าที่หายาก
ค่ะ
คือจะเลียนแบบกันไม่ได้อ่ะ
ใช่ค่ะมัน
เออ
มันหายากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยู่ที่เสพติดกลิ่นมือสองด้วยเสื้อผ้ามือสอง
เดี๋ยวกันนะคุณเสพติดอะไรนะ
กลิ่นเสื้อผ้ามือสองค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเอาอย่างนี้เอาจริงๆอย่างผมไปเตไปเดินตึกแดงเงี้ย
ใช่ ค่ะ
ผมก็เห็นเสื้อผ้าวินเทจเยอะมากนะแต่อย่างหนึ่งที่ผมรับโสตประสาทได้ก็คือกลิ่น
กลิ่น <laughs> ใช่ค่ะ
คือแม่งหึงทั้งตึกแดงเลยไอ้ชั้นนั้นเนี่ยและขอโทษนะถ้าผมจะพูดอย่างนี้คือผมซื้อมาวันก่อนอ่ะผมเรียกไปซักก่อนเลยนะ
ใช่ กลัวคันใช่ไหมพี่
กลัวกันเออแต่คุณเสพติดไอ้กลิ่นมือสองเนี่ยเสน่ห์มันคืออะไรวะยุ้ย
<laughs> ใช่ค่ะ ก็เหมือนกับอย่างเราอ่ะชอบในเสื้อผ้ามือสองอะถ้าเรา
อืม
เหมือนได้กลิ่นมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้แม่งต้องเจ๋งแน่เลยต้องเก่าต้องหายากต้องแบบ
คือ
ต้องได้มาครอบครองอะไร feel ประมาณนั้นอ่ะ
เดี๋ยวกันนะคือนอกจากลุคและทรงที่คุณรู้ว่ามันเก่าแล้วเนี่ยกลิ่นมันแสดงถึงความว่ามึงเก่าขนาดไหนด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
คือเก่ากว่ามันยิ่งมันกลิ่นมันเป็นไงว่ามันอับ
กลิ่นมันยิ่งแรงไงพี่
กลิ่นยิ่งเลย
<laughs> กลิ่นมันยิ่งแรง
เออเอางี้เออหลายๆคนเนี่ยตอนตอนในยุคที่คนยังไม่ค่อยฮิตในเรื่องของเสื้อผ้าวินเทจขนาดเนี้ยนะผมจำได้เลยตอนนั้นคนจะคิดว่าเฮ้ย มึงไปเอามาจากไหนวะไอ้คนใส่เนี่ยตายมาแล้วหรือเปล่ามึงถึงไปเอาเสื้อมาจริงๆมันเป็นงั้นเปล่าอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ จริงๆมันไม่เสมอไปพี่มันไม่ใช่ว่าเสื้อผ้ามือสองอ่ะจะต้องเป็นเสื้อผ้าของคนที่ตายแล้วนะ
เออ
บางทีคือเสื้อผ้ามือสองอ่ะมันถูกถูกวนเวียนการใช้งานมากกว่าอย่างเช่นแบบได้รับการบริจาคมาหรือว่าเสื้อผ้าล้นในประเทศเขาแล้วส่งเข้ามา feel ประมาณนั้นมากกว่าค่ะ
อ่า อื ม อืม
ถ้าอย่างกับพวกถ้ากลัวเรื่องวิญญาณน่าจะเป็นแนว military พวกทหารอะไรเงี้ยมากกว่า
อ๋อ อ๋อถ้าเกิดเป็น military มาแนวทหารแล้วไปวินเทจนี่โอกาสที่คุณจะแบบไปเจอคนตายอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะเขาอาจจะได้มาก่อนใช่ใช่
เตือนไว้เลยนะถ้าเกิดกลัวผีอ่ะ
เพราะว่าบางชิ้นนะคะถ้าเป็นแนวทหารแบบพวกเนี้ย
เออ
บางทีมีคราบเลือดติดมาเลยนะพี่
จริงเหร
ใช่มันก็จะอยู่อย่างนั้นด้วย
เดี๋ยวกันนะมีคราบเลือดนี่ยิ่งแพงปะ
แพง
แพงเลยเหรอ
ใช่แพงยิ่งยิ่งดูเหมือนสกปรกมากเท่าไหร่มีรอยตำนานเกี่ยวกับเอ่อคนเก่าที่ใช้อ่ะจะยิ่งใช่ถ้าเป็นรอยกระสุนแบบทำให้เสื้อขาดเงี้ยคือมันมี
เฮีย เหรอ
story ของเสื้อผ้าชิ้นนั้น
แล้วคุณเคยได้ยินเรื่องราวของวิญญาณมาที่คนเขามาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยตัวนี้แม่งมีผีว่ะมีวิญญาณว่ะ
ไม่เคยนะพี่เพราะหนูเป็นคนไม่เชื่อไงเราไม่เคยเจออะเราขายของเราขายเสื้อผ้ามาตั้งเยอะเรายังไม่เคยเจอผีสัก
อ๋อ อ๋อ แต่
สักสักตัวเลย
แต่คุณเคยได้ยินใช่ไหมที่เขาเล่าต่อกันอะ
เคยได้ยิน เคยเคยได้ยินค่ะเรื่องนี้เคยได้ยินแบบเพราะว่าหนูเคยฟังเรื่องหนึ่งเขาไปซื้อเสื้อผ้ามือสองที่โรงเกลือ
เออเออแล้วไง
ใช่แล้วก็เหมือนกับประมาณว่าเขาซื้อเสื้อผ้ากลับมาบ้านแล้วเหมือนมีวิญญาณตามมาเขาเลยคิดว่าวิญญาณที่ตามมาเป็นวิญญาณของเจ้าของเสื้อผ้า
เจ้าของเสื้อตัวนั้น
ใช่ค่ะแต่หนูว่าไม่น่าเกี่ยวนะ
เหรอแล้ว <laughs> อ่าโอเคทีนี้เนี่ยผมอยากจะตอนนี้เราก็ได้รู้กันแล้วเนาะว่าเออสไตล์ในในเรื่องของเสน่ห์ที่ทำไมยุ้ยถึงชอบนะครับในเรื่องของวินเทจเนี่ย ตอนนี้อยากจะให้ยุ้ยอะแต่งตัวผมได้ไหมในแนววินเทจ
ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันต่อ
ได้เลย
คือตอนนี้ผมยังสงสัยอยู่ว่าจริงๆแล้วไอ้คำว่าวินเทจเนี่ย มันมันต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างเหรอเพราะบางทีผมมั่นใจอะทุกบางทีบางคนก็แยกไม่ออกนะ
ค่ะ
คิดว่ามัน คือสไตล์ย้อนยุคอย่างเดียวเขาเรียกว่าวินเทจหรือจริงๆแล้วองค์ประกอบของวินเทจเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอไปแปลงกายก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมานั่งคุยเรื่องนี้กันต่อแล้วก็มาเจาะรอยสักยุ้ยด้วยนะอ่ะ
โอเคได้เลยค่ะพี่ปอ
โอ้โหแปลงกายลุคอย่างนี้นี่คือวินเทจ
ใช่อ่ะอันนี้เป็นวินเทจอเมริกัน
นี่คือวินเทจอเมริกัน
ใช่อ่ะ
นี่วินเทจอะไร
อันนี้อเมริกันเหมือนกันค่ะแต่ว่าเป็นอ่าถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งเป็น feel กึ่ง rockabilly ค่ะ
อ๋อนี่คือกึ่ง feel rockabilly โอเคแต่นี่คืออเมริกันเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไอ้กางเกงตัวนี้นี่คือมันลายอย่างนี้มันคือวินเทจผมไม่เคยเห็นกางเกงลายวินเทจลายอย่างนี้เลย
คือจริงๆตัวนี้เป็นรีวายเก้าสิบค่ะพี่แต่ว่าเอากางเกงไปทำ
เออ
patchwork แบบโบราณค่ะก็จะมีเอ่อเหมือนเป็นการสร้างมูลค่าให้กางเกงมากขึ้น
อ๋อ คือผ้าเนี่ยเป็นวินเทจ
ใช่ค่ะเอาผ้าเก่ามาทำ
แต่ว่าเอามาตัดเย็บใหม่
ใช่ค่ะแล้วก็เอาผ้าเก่ามามาทำอีกทีหนึ่งด้วยค่ะไม่ได้เอาผ้าใหม่มา
อ๋อ
patchwork
เฮ้ยนุ่มนะเนี่ยอย่างนี้ตัวหนึ่งนี่ถึงพันไหมตัวละกี่พัน
โหพี่ตัวนี้สามหมื่นนะ
สามหมื่น่
ใช
เฮ้ยแต่เท่
ถ้าเป็นญี่ปุ่นขายนี่ตัวเป็นแสนนะพี่
เนี่ยนะ
ใช่
โอ้โห
ขายดีไซน์ค่ะขายดีไซน์ขายเอ่อความเป็น
อ๋อ
patchwork ด้วย
สรุปก็คือคำว่าวินเทจเรายังสามารถที่จะนำผ้าเก่าที่เรียกว่าวินเทจเนี่ยมาตัดเย็บใหม่
ใช่ค่ะ
ได้โดยยังใช้คำว่าอันนี้คือวินเทจอยู่
ใช่ค่ะ
แต่ทรงก็ต้องเป็นทรงวินเทจด้วย
ใช่ค่ะเหมือนเราใช้กางเกงเดิมนั่นแหละแต่ว่าอ่ามาทำการ patchwork ใหม่ให้มันมีดีไซน์เก๋มากขึ้นเท่มากขึ้นก็จะสร้างมูลค่าให้กับสินค้าชิ้นนั้นได้มากขึ้นค่ะ
อ่า อ๋อแต่ตัวนี้นี่คือซื้อที่ Usage ได้เลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะอันนี้มีมีค่ะมีอยู่ที่ยูเซตค่ะ
มาซื้อที่นี่ได้เลยนะ แล้วแล้วนี้แจ็คเก็ตนี้เรียกสไตล์อะไร
อ่าตัวนี้เป็นแจ็คเก็ตปีหกสิบค่ะเป็นแนว
อ๋อ
workwear ค่ะจะเป็น pocket อันนี้เป็นสี่สี่กระเป๋าใช่ค่ะเป็น
อ๋ออย่างนี้ นี่คือปีหกสิบเลยเหรอเฮ้ย
ใช่ค่ะตัวนี้ปีหกสิบ
มันก็เหมือนเสื้อผ้าแฟชั่นสมัยนี้เลยนะ
ค่ะ
ทรงเซิงคือเสื้อผ้าแฟชั่นสมัยนี้คือเลียนแบบ
งานเก่า
งานเก่า
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้คือวินเทจแท้ๆและเนี่ยคันกระบาลไปหมดแล้วเนี่ย
วินเทจแท้ค่ะตัวนี้วินเทจแท้
<laughs> นี่คือมันไม่เหมาะกับประเทศไทยไอ้ไหมพรมเนี่ย
เอา ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าอ่าก็อย่างที่บอกพี่ปอค่ะว่ามันเป็น
เออ
feel อเมริกันวินเทจ
ลุคมันต้องได้
ลุคมันต้องได้ใช่ร้อนถ้าเราอยากใส่ร้อนก็ต้องทนนะพี่
ทรงมันต้องมา
<laughs> อยากเท่ต้องทนนะ feel ประมาณนั้น
อ่ะโอเค
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะดูนะว่าผมจะสามารถใส่จนสัมภาษณ์คุณเสร็จได้หรือเปล่าเพราะตอนนี้แม่งเหงื่อแม่งออกเต็มแล้วเนี่ย มาตรงนี้ก่อนดีกว่า การที่คุณบอกว่า อันนี้คือวินเทจเนี่ยมันวัดที่ตรงไหนบ้างว่ามันคือวินเทจ
มันวัดจากอ่าความเก่าของมันมากกว่าค่ะ เพราะวินเทจอะคือความย้อนยุคอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า
ความเก่า อืม อ่า
จะเป็นรถหรือว่าจะเป็นของสะสมเครื่องใช้
อืม
เฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถเรียกว่าวินเทจได้หมดเลย
ปีเนี่ย เราอยู่ปีสองพันยี่สิบเท่าไหร่วะปีนี้
สองพันยี่ส
สามิเออ
บยี่สิบสาม
<laughs> สองพันยี่สิบสาม ปีที่แล้วเนี่ยสองพันยี่สิบสองเนี่ยผมเรียกว่าวินเทจได้ปะ
สำหรับหนูหนูอยากให้ใช้คำว่าวินเทจกับของที่ผ่านมาแล้วยี่สิบปี
อ๋อกฎมันมีอยู่ว่ามันต้องผ่านไปแล้วยี่สิบปี
ใช่อ่ะใช่
คือไอ้เสื้อผ้าแนววินเทจที่มาเลียนแบบยุคก่อนเนี่ยอย่างนั้นนะไม่ถือว่าวินเทจแท้วินเทจแท้เนี่ยคือต้องเป็นผ้าหรือว่าเสื้อหรือกางเกงตัวนั้นเนี่ยที่ผลิตมาเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะเหมือนเป็นอายุของสินค้านั้นถ้าเกินยี่สิบปีไปถึงสามารถเรียกว่าวินเทจที่แท้จริงได้นะพี่
อ่ะพูดถึงเรื่องราวของเสื้อผ้าวินเทจแล้วไม่พูดถึงรอยสักคงไม่ได้เพราะคุณนี่คือมาแนวแบบโอสกูเลย
ใช่ค่ะ
ชอบรอยสักสไตล์เนี้ยตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่
ครับนะไม่ไหวแล้วว่าร้อน
<laughs> ถอดก่อนได้พี่
ได้โอเค
โอ้ยแต่พี่ปอแบบเปียกจริง
อ่ะชอบแต่เมื่อไหร่นี่เหงื่อเต็มเลยเนี่ย
ๆชอบตั้งแต่ตอนอายุประมาณสิบแปดแล้วค่ะพอๆกับที่เล่นเสื้อผ้าเลย
โอเคชอบก็คือมาตอนนั้นที่ชอบเสื้อผ้าวินเทจเนี่ยตอนนั้นก็เริ่มชอบรอยสัก
ใช่ค่ะแต่ตอนนั้นอายุยังน้อยสักไม่ได้ก็เลยเก็บไว้ในใจก่อน
อ๋อโอเค
ใช่ยังเรียนอยู่
และชอบตอนนั้นก็คือคือในโอสกูเลยปะ
โอซ คูลเลยค่ะเพราะว่าแนวอื่นเราดูแล้วเรารู้สึกไม่ไม่ถูกใจด้วยแนวเรา
เออ
character เราอะไรเงี้ยกับการที่เราใส่เสื้อผ้าวินเทจก็อยากจะหารอยสักที่มันวินเทจควบคู่ไปกับอาสไตล์การแต่งตัวเรา
อืม
character เรา
โอเคอ่ะสังเกตได้อย่างหนึ่งนะก่อนที่จะไปดูรอยสักของยุ้ยเนี่ยคนที่สักสไตล์โอสกูเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีความหมายที่ผมสัมภาษณ์มานะมันคือชอบภาพนั้นๆอาจจะมีอะไรที่มันลิงก์กับใจตัวเองบ้างอะแต่มันจะไม่มีความหมายยุ้ยเป็นเหมือนกันป่ะ
ใช่ใช่ ยุ้ยเป็นค่ะ
เออ
เพราะว่าลายแรกที่ยุ้ยสักอ่ะคือสักอ่าจริงๆข้างหลังยุ้ยมันเป็นงาน new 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 school ค่ะลายแรก
เออ อยู่ดีจะมาแก้ผ้าโชว์ข้างหลังก็คงไม่ได้ละดูจากเสื้อผ้าแล้วเนี่ยนะขึ้นรูปแล้วกันปั๊บอ่ะ อ่าลายเนี้ยเป็นลาย New School ไซส์ประมาณขนาดไหนนะ
อ่าด้านหลังใช่ไหมคะประมาณประมาณตั้งแต่ต้นคอลงไปถึงเอวค่ะพี่
ด้านหลังใช่ อุ้ย
เต็มหลังเป็น full back เลย
มันเป็นลายอะไรอ่ะ
เป็นลายแมวใน Google ค่ะ
เป็น <laughs> นั่นคือลายแรกเลยเหรอแล้วคุณก็ซัดเต็มหลังเลยนะ
<laughs> ใช่ค่ะเป็นลาย คือตอนนั้นน่ะใจอ่ะใจคือเราแบบอยากเท่แล้วอ่ะพี่เพราะว่าเราตอนนั้นเรียนยังไม่จบค่ะแต่แอบพ่อไปสัก
เออ อ่าอ่า
แล้วก็บอกพ่อว่าอ่าหนูไปสักมานะแต่หนูสักแค่ลายเล็กๆพ่อก็คิดว่าลายแค่ประมาณเนี้ย
เออเออ เออ
แต่ว่าพอกลับไปบ้านแล้วพ่อบอกขอดูลายสักหน่อยไปสักลายอะไรมาเขาเปิดมาเห็นเต็มหลังเขาบอก
อืม
เนี่ยนะลายเล็กของมึงอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ว่าที่บ้านหนูค่อนข้างที่จะ
<laughs>
open กับเรื่องพวกนี้ค่ะจะไม่ไม่ไม่ว่าไม่อะไรเราหลังจากนั้นเราก็เลยกล้าที่จะสักข้างนอกมากขึ้น
อืม โอเคโอเคอ่ะถ้าอย่างนั้นผมยังไม่เห็นนะคุณไม่ได้เห็นพร้อมผมเนี่ยแหละอ่ะตอนนี้เรามากันที่ลายโอสกูที่ตอนนี้ที่ที่ที่เราเห็นกันนะสามารถโชว์ได้เนี่ยนะอ่ะไหนลายไหนเป็นลายแรกเลยที่เริ่มโอสกู
ใช่ ค่ะ ลายนี้ค่ะลายนี้ลายแรก
ลายนี้เลย
ใช่ค่ะ
ความหมายไม่มีเอ๊ะหรือว่าเป็นตัวแทนของเรา
เราชอบชอบอ่าที่หนูสักลายนี้เพราะว่าหนูชอบอินเดียนค่ะหนูเป็นคนสะสมตุ๊กตาอินเดียนด้วยแล้วก็ชอบอะไรที่เกี่ยวกับแนวชนเผ่า
โทษนะ อืม อืม โอเคโอเค
ใช่ก็เลยสักลายนี้เป็นลายแรก
เพราะจริงๆถ้าเกิดเราพูดถึง American Traditional เนี่ยจุดเริ่มต้นเขาก็มาจากอินเดียนนะถูกต้องไหมตั้งแต่สมัยนู้นตอนที่ในเรื่องของพวกการที่แย่งดินเอ่อดินแดงกันเอ๊ะไม่ใช่ดินแดน
ค่ะใช่ ดินแดน
ดิน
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 ดินแดน
ดินแดนเออถูกต้อง <laughs> โอเค
<laughs>
อ่ะอันนี้ก็คือเออแต่เท่นะเพราะว่าปกติผมเห็น American Traditional เองเนี่ยน้อยนะที่ผมจะเห็นรอยสักที่เป็นแนวแบบว่าแบบอินเดียแดงเนี้ย
ค่ะ
เออเท่ว่ะเท่เท่อ่ะจากลายนี้ไปไหนต่อ
แล้วก็เป็นลายแคมป์ค่ะเป็นกระโจม
อันนี้ก็มันลิงก์กันอยู่แล้ว
เพราะว่าเป็น cover กันมันเป็นแบบเรื่องราวเดียวกันเพราะว่าหนูเป็นคนชอบเที่ยวแนวแคมปิ้งด้วย
เดี๋ยวกันนะ ถ้าอย่างนั้นน่ะผมมั่นใจว่าไอ้นี่น่าจะมาก่อนที่คุณ lifestyle camping นะ หรือว่า lifestyle camping มาก่อน
อันนี้ อ่า lifestyle camping มาก่อนค่ะ
แล้วค่อยๆมาสักลายแคมป์อ๋อ
ใช่
โอเค โอเค อ่ะแล้วไงต่ออีก
แล้วก็ต่อไปจะเป็นลายลายนี้ค่ะลายกุหลาบหนูเป็นคนชอบดอกกุหลาบค่ะตอนนั้น
กุหลาบ อืมอืม
เพราะว่ามันยังไม่มีดอกไม้ในในตัวก็เลยเลือกที่จะสักกุหลาบช่อนี้ก่อน
โอเค
ต่อไปก็เห็นดอกไม้อยู่ตรงนี้
อ่า
ก็เลยให้ผีเสื้ออยู่ใกล้ดอกไม้
อ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีลายนี้ค่ะเป็นลายอ่า
เออเออ โทษนะ อ๋อ เป็นอาวุธ
ใช่ค่ะเป็น
ลูกลูกดอกเขาเรียกลูกดอกเปล่าวะ
ลูกดอกของอ่ะเรียกอะไรอะ
เออ ลูกธนู
ธนูธนูธนู <laughs> สักเอง
โอเคอ่าลูกธนูเออ
ใช่ค่ะรูปธนูเพราะว่าอ่าเป็นอาวุธของเผ่า
พออินเดียอินเดียแดง
อินเดีย
โอเค
ใช่ค่ะคือจริงๆอ่ะหนูต้องบอกก่อนว่าหนูอะตั้งใจจะสักแค่นี้
อืม
เพราะว่าแฟนเก่าอ่ะไม่ให้สักเต็มแขนกลัวว่าเราอ่ะจะ แบบว่าอนาคตได้ทำงานอะไรที่มันมันจะได้แบบมีเสื้อปิดได้ครึ่งนึง
อ๋อ โอเค โอเค
พอ
พอเลิกกับแฟน
พอเลิกกับแฟน <laughs> พอเลิก
เออ
พอเลิกกับแฟนก็มาสักลายนี้เลยค่ะ
อืมอืม
ก็เป็นอ่ากุหลาบมันก็เหมือนแทนความรักอยู่แล้ว แล้วก็เป็นมีดปักลงไปก็คือเหมือนกับเราแตกสลายเรื่องความรักมาอะไรเงี้ย
อ๋อ โอเค อ๋อนี่คือเหมือนกับแบบพอเลิกกับแฟนปุ๊บก็เลยมาสักรูปนี้
ก็เอาลายนี้เลยค่ะ
คือกะว่ามันคือเหมือนกับแบบ คำที่คุณพูดเลยมันแตกความรักมันจบลงแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะมันโดนทิ่มแทงไปหมดแล้ว
ก็เลยเอามีดปักลงมาเลยอ่าโอเค
ใช่ค่ะ แล้วก็ต่อมาคือไอ้หลังจากเนี้ยคือหนูพยายามแบบหาลายที่มัน cover กันให้มันเป็นโทนเดียวกันแนวเดียวกันก็จะเป็น
อื ม
อ่าอันนี้ค่ะเครื่องเล่นแผ่นเสียง
เครื่องเล่นแผ่นเสียง อืม
แล้วก็จะเป็น ลายอันนี้ค่ะ สมอเรือ
โอเคมันก็บ่งบอกความเป็นโอ s ส o ู l ได้ชัดเจนมาก
ใช่ค่ะแต่ไอตอนที่สักสมอเรือนี่คือสักพร้อมกันสามลายค่ะ
อืม
จะมีสมอแล้วก็มีอันนี้แล้วก็อันนี้
ครั้งเดียวอะนะ
ครั้งเดียวค่ะสามลายเลย
กี่ชั่วโมงเนี่ย
ประมาณห้าชั่วโมงค่ะ
เฮ้ยเขาสักเร็วมากนะช่างคุณอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ช่างคุณคือใครอ่ะ
อ่าพี่กายค่ะ dot ink tattoo
อ๋อกาย dot ink สายเดียวไอ้แม็กเลย
ใช่ ใช่ค่ะสิทธิ์เดียวกัน
<laughs> โอเคสาย dot เอ่อกาย dot ink โอเค
ใช่ค่ะ แล้วก็จะ
แต่ดูเขาตั้งใจสักให้คุณมากกว่าของไอ้แม็กนะ <laughs> โอเคอ่ะต่อ
สักช่างเดียวกันทั้งแขนนะคะแล้วก็
เออ
เออคือตอนนั้นน่ะมันจบที่ตรงนี้หนูรู้สึกว่าแขนตรงเนี้ยมันโล่งไปก็เลยให้เขาเติมดอกไม้ดอกเล็กๆมาให้อีกตรง
อืม โอเค ความรู้สึกของคุณน่ะกับ ลายสักโอสกูมันคืออะไร
ก็คงความไม่น่าเบื่อความ never die ของรอยสักด้วยค่ะเพราะว่าเนี่ยเหมือนมีแต่คนบอกว่าเอ้ยทำไมไม่เลือกสักงานอื่นไม่ทำไมไม่เลือกสักงานขาวดำอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
หนูก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเราอะตัดสินใจที่จะสักมันไปแล้ว
อืม
ทุกวันที่เราเห็นรอยสักเรา
อืม
คือไม่เคยเบื่อค่ะเพราะว่ามันเหมือนกับ
อืม
เหมือนเราได้ดูได้ดูสีดูการเปลี่ยนแปลงดูผิวเราอะไรอยู่ทุกวันด้วย
อ๋อมันก็เหมือนกับเสื้อผ้าวินเทจเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
รอยสักโอสกูเนี่ยมันก็เก่าตามกาลเวลาที่เราสัก
อีกอย่างหนึ่งเอ่อแนวโอสคูไม่ค่อยมีผู้หญิงสักด้วยพี่
เออ อืม
แบบ
แล้ววิธีการเนี่ยเว้นช่องตรงเนี้ยคุณคุณคุณการวางงานของคุณน่ะ คุณวางประมาณไหนบางคนก็ชอบชิดหน่อยบางคนก็เลือกชอบลายห่างหน่อย
คือหนูให้ช่างเป็นคนวางให้เลยค่ะ ทุกลายเพราะว่า
อืม
อย่างกับบางลายอย่างเงี้ยมันมีลายที่กินเข้าไปเยอะเขาก็จะตัดในส่วนแล้วก็เปลี่ยนให้เราให้มันรู้สึกว่ามีช่องเว้นระยะที่มัน ภาพไม่ซ้อนกันนะคะมันจะได้ดูไม่รกเกินแล้วก็เอ่อจะพยายามไม่
อืมอืม
เหมือนกับแต่ก่อนงานโอซาคุเขาจะชอบใส่ลายจุดลายดาวเข้าไปตามช่องเหมือนพี่แม็กอย่างเงี้ย
เออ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  เออ
ซึ่งตอนแรกหนูก็คิดที่จะใส่แต่ว่าหนูกลัวมันทึบเกินไปก็เลยเลือกที่จะไม่ใส่ลายพวกนั้นเข้าไปค่ะ
อื ม อืมถ้าตอนเนี้ยมีโอกาสได้ไปสักใหม่อ่ะคิดว่าอยากจะสักสไตล์อื่นป่ะ
ก็ยังอยากสักลองสักสไตล์อื่นนะพี่แบบว่า
ยังไง
แนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
คือในญี่ปุ่นนี่คือคุณจะไปเจแปนิสเลยเหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่าหนูรู้สึกว่ามันคงไม่ cover กันทั้งสองฝั่งก็เลยรู้ก็เลยเหมือนกับพยายามถามเพื่อนถามพ่อแม่อะไรครับว่าข้างเดียวก็พอแล้วอีกข้างหนึ่งไม่ต้องเอาพักก่อนอะไรเงี้ย ใช่มันจะดูแบบเยอะเกินไปนะลูกอะไรเงี้ยพักก่อนอะไรเงี้ย
เออเออ
ก็เลย ถ้าถ้าจะสักคงสักเป็นงาน couple ด้านในแทนอะไรเงี้ยค่ะที่แบบเป็นโอซาคุแต่เป็นงาน
อ๋อ
blackwork
อ๋อก็คงจะสักข้างในเลยอาจจะตรงองค์ตรงอกอะไรก็
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ว่าไปอ่ะพูดถึงรอยสักแล้วมา อย่าช้าเจนโอ้นี่ Ink Brother นะครับ ขอมอบให้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวพอไปสักลายต่อไปก็อย่าลืมใช้ Ink Brother เนี่ยรักษานะ
ได้เลยค่ะ
เพราะว่ารอยสักที่ดีเนี่ยมาคู่กับผลิตภัณฑ์ที่ดี
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ปอ
นะครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
Ink Brother Aftercare Kit Set สบู่และครีมสามารถใช้ได้ทันทีหลังการสัก ครีมสูตรอ่อนโยน สารสำคัญที่ช่วยดูแลผิวการันตีโดย EcoCert สาร Getulai Skin Repair กอบกู้ ฟื้นฟู บำรุงผิวของคุณ ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง ฟื้นฟูผิวหลังสัก
พอพอพี่เท่าไหร่อ่ะ
แบบเซ็ต เก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีสบู่และครีม ถ้าครีมอย่างเดียว หกร้อยเก้าสิบ บาท
โหแพง
สักมาทั้งแพง มาประหยัดเรื่องของการดูแล ตามใจ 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 นี่ไงป๊อป พี่บอกแล้ว Ink Brother Aftercare Kit สำหรับผิวคนไทยโดยเฉพาะ มีส่วนผสมกว่า ยี่สิบ ชนิดนำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์และฝรั่งเศส ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง ไม่กระตุ้นการอักเสบ สีสวยคงทน ดูแลผิวหลังการสัก ทั้งรอยสักใหม่และรอยสักเก่า Ink Brother Aftercare Kit สำหรับคนที่รักรอยสักตัวจริง
เฮ้ยเอามา
ผมมั่นใจว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ย คุณเป็นคนที่สร้าง inspiration ให้กับเขา แต่ผมว่าการที่เริ่มต้น กับสิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆเนี่ย โดยไม่ตามเทรนด์น่ะ ผมว่าตรงนี้มันสำคัญมากเลยนะ อยากให้คุณลองบอกน้องๆ หรือแฟนคลับที่ตามคุณหน่อยเนี่ยว่าการเป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันมีแนวคิดยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วสำหรับทุกอย่างอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งตัวเรื่องอาชีพหรือว่าเรื่องการใช้ชีวิตแต่ละอย่างคือ
อืม อืม
เราสามารถมีคนเป็นไอดอลได้แต่เราก็ต้องถามตัวเองด้วยว่าเราชอบอะไรที่เราชอบจริงๆ
อืม อืม ครับ
เราจะได้ทำมันให้ออกมาดีแล้วก็ทำได้นาน
อืม
คือ อย่างกับน้องๆส่วนใหญ่ชอบสไตล์ที่ที่ยุ้ยแต่งนะพี่แต่น้องก็จะแบบ เออพี่หาเสื้อผ้าให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเสื้อผ้าเราอะยังหายากเลยพี่หนูจะบอกกับน้องๆพวกนั้นเสมอว่า คือขอบคุณที่ชอบแนวพี่แต่ว่าบางทีอะ แนวนี้กับบางคนก็ยังไม่เข้ากับเขาเพราะ character แต่ละคนมันต่างกันซึ่งเราก็จะแนะนำแนวที่มันเหมาะกับเขา
อืม อืม โอเค
ให้เขาเพราะว่าจะได้รู้สึกไม่เบื่อบางคนชอบเพราะเป็นกระแสแต่ว่าสำหรับตัวยุ้ยอะยุ้ยชอบเพราะว่ายุ้ยชอบจริงๆ
อืม อ่ะ ตอนนี้ถ้าติดตามยุ้ยนี่ติดตามได้ทางไหนบ้างครับ
คือติดตามยุ้ยได้ทาง Instagram ค่ะชื่อ
อืม
thanya.y ค่ะ T H A N Y A จุด Y แล้วก็
ครับ อ่า
TikTok thanya.y เหมือนกันค่ะ T H A N Y A จุด
อืม
Y ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะไปซื้อเสื้อพงเสื้อผ้าที่คุณหามาก็คือเข้าไปที่ Instagram นี้ได้เลย ถ
ได้ค่ะ
ูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
โอเคแล้ววันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ
เลยค่ะพี่
แล้วก็ขอบคุณร้านด้วยนะ Usage นะครับ ใครที่ต้องการเสื้อผ้าวินเทจหายากเท่ๆ ก็มาที่ร้านนี้ได้เลยนะอ่ะติดตาม ไอ จี ตรงนี้ได้นะครับผม ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะเอ่อถ้าเกิดมีใครที่คุณแนะนำอยากให้เราไปพูดคุยด้วยนะครับ สาขาอาชีพไหนก็ตาม เป็นคนที่น่าสนใจก็สามารถบอกพวกเราได้นะ พวกเราจัดให้นะครับ Tattoo Brothers ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณยุ้ยมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พวกเรา feel เดียวกันดูยังไงก็ไม่เบื่อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ไอ จี Facebook TikTok อย่าลืมด้วยนะ